เช้านี้อาบน้ำแต่งโตมายืนถ่ายคลิปอยู่ข้างบ้าน มื้อนี้ฉันจะไปซื้อของ แต่ว่าฉันจะเอาแซลมอนไปส่งลูกค้านำเทิงตลาดสดนั่นล่ะ ฉันจะไปซื้อของทุกเช้านั่นล่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฮอดตลาดฉันก็ต้องผ่านบ้านยายก่อนแม่นบ่ ยายก็กวักมือเอิ้นฉัน จุ๋มจุ๋มมาถ่ายคลิปให้แม่แน่ แม่กำลังห่อข้าวต้มมัดสูตรโบราณ <laughs> น่ารักบ่ยายจ๋า ฉันก็ลงมาแวะถ่ายคลิปให้ยาย แล้วฉันก็บอกยายว่า แม่ เดี๋ยวเขาน่ะจะเอาคลิปลงอันเดียวกันเลยนะกับของมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยฉันก็เอามาลง เดี๋ยวฉันสิเอาลงเสร็จแล้วฉันสิเอาไปให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็บ่ค่อยมักกล้องปานใด มักถ่ายคลิปถ่ายหยังคือฉันคัก <laughs> ยายจ๋านี่ ก่อนที่จะได้ไปฮอดบ้านโคก ฉันต้องมาแวะถ่ายคลิปให้เพิ่นก่อน เพิ่นน่ะเป็นแม่ค้าเก่า มักเฮ็ดของขาย ขนมทุกอย่าง กับข้าวก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆ ชอบถ่ายคลิป ชอบเบิ่งโทรศัพท์กับลูกๆ น่ารักบ่จ้า ก่อนที่จะไปบ้านโคก พอไปบ้านโคกกลับมาแล้ว ฉันก็กลับมาพร้อมกับอีเฒ่าของฉัน หญิงเบิงเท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 ิงมา อีเฒ่าฉันก็พาฉันไปมาฮอดจอดถึงอยู่เด้ <laughs> ตอนไปเนี่ยก็บ่ได้เป็นพุ่มเป็นพวงดอก อันนี้ซื้อบ่หลายเด้นี่ ปกติอะหญิง ฉันน่ะเป็นพุ่มเป็นพวงบ่จักทั้งหน้าทั้งหลังเต็มไปเบิด บัดทีนี้ฝนมันตกหลาย มื้อนี้ฉันก็เลยบ่ค่อยได้เติมของหลาย มาถึงแล้วฉันก็สิบ่เว้าถึงตอนเฮ็ดงาน ฉันสิตัดภาพมาตอนค่ำโลด เข้าพรรษาวันแรกมาน่ารักแท้อ้ายข้อย ณ เวลานี้ 20:30 น. มายืนเก็บบักพริกอยู่หลังบ้าน ฉันถามว่าสิเฮ็ดหยังอ้าย หญิงลาวตอบฉันว่าจะทำแหนมเห็ดฟางว่าซั่น อ้ายไปได้เห็ดฟางมาจากตลาดนัดโลนึง อ้ายสิเฮ็ดแหนมเห็ดฟาง มาดีแท้หญิง ปีหนึ่งมี 12 เดือน <laughs> แต่ว่ามีเข้าพรรษาสัก 11 เดือนครึ่ง ฉันจะดีใจมาก <laughs> หลังจากนั้นเพิ่นก็มาแช่ข้าวเหนียว แช่ข้าวเหนียวไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง เห็ดนี่เพิ่นก็เอามาฉีกฉีกฉีก แล้วเพิ่นก็เอาไปล้างน้ำ แต่ว่าฉันนั่นถ่ายคลิปตอนลาวฉีกบ่ทัน เพราะว่าลาวฉีกอยู่ตลาดนัดพุ้นมันว่างหลาย ฝนมันตก เสร็จเรียบร้อยลาวก็ตั้งน้ำให้เดือด ตั้งน้ำให้เดือด หลังจากล้างมาสามสี่น้ำ แล้วอ้ายลาวก็เอามาต้ม ลาวบอกว่าต้องต้มไว้สักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็ดมันสุก อ้ายก็บอกว่าน้องๆ มาถ่ายคลิปให้อ้ายแหน่ โอ้ย ฉันก็ล้างจานอยู่ ในระหว่างรอมันสุกนั่น กะโขลกกระเทียม เพิ่นสิเอากระเทียมใส่นำ ฉันก็ถามว่าเคยเฮ็ดบ่ บ่ ว่าซั่น <laughs> หลังจากเสร็จแล้วเพิ่นก็เอาออกไปล้างน้ำ แล้วเพิ่นก็ไปบีบเอาน้ำออกจนเบิดจากเห็ดนั่นนะ แล้วเพิ่นก็เอาข้าวที่เพิ่นแช่ไว้ชั่วโมงหนึ่งนั่นมาใส่ แล้วก็โรยด้วยเกลือ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่โขลกๆไว้รอ แบบนี้เลย บ่เคยเฮ็ดเด้หญิง ครั้งแรกของอ้ายเด้นี่ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ถุงมือคลุกเคล้าลงไป ในระหว่างที่คลุกเคล้านั่นก็มีความฮ้อนแน่นิดหน่อย แต่ว่าฉันบอกว่าอย่าเอามือออกนะ อย่าเอามือออกนะ ฉันถ่ายคลิปอยู่ ก็สิเป็นแบบนี้ บัดทีนี้ก็สิมาถึงขั้นตอนการห่อ ฉันก็สิมาสาธิตการห่อให้อ้ายเบิ่ง เพราะว่าฉันน่ะล้างของอยู่ ฉันสิห่อให้เบิ่งแค่ครั้งเดียวนะ นอกจากนั้นอ้ายเฮ็ดเองนะ โอเค โอเค ว่าซั่นหญิง ฉันก็ใส่พริกลงไปก่อน แล้วฉันก็ตักใส่ ในระหว่างการห่อนั้น ก็ห้ามให้มีสุญญากาศเข้าเด้หญิง คือต้องห่อให้มันแน่นสุดๆ อธิบายแบบนี้ ที่จริงฉันก็บ่เคยเฮ็ดดอก อ้ายลาวว่า ฉันก็ว่านำลาว <laughs> แหนม ก็สิห่อแบบฉันถนัดนี่ล่ะ ก็สิบ่คือจั่งเขาเฮ็ดขายหรอก ก็สิเป็นแบบนี้หน้าตานะ ห่อเสร็จเรียบร้อย เอิ้นฉัน น้องๆ มาถ่ายคลิปให้อ้ายแหน่ ห่อแล้วแล้ว นี่หน้าตาคนบ่กิน